Hello Hello my friend What do you do Oh yeah เราก็เห็นแลนด์มาร์กนะครับ เฮ้ยเขามองแล้ว สวัสดีครับ มองอย่างเงี้ย ใช่ เหมือนจะรู้ว่าเรามา แล้วนี่คือลิงอูราอูตังที่รออาหาร แต่เขาโยนไม่ลง เขาเลยนั่งเศร้า นี่ก็เหล่าลิงชิมแปนซีที่เคย ไปเล่นหนังใน Planet of the Apes นะครับ น้ำสีผมทอง แต่สำโรงผมมีเต็มเลยของผมแบบนี้ เราก็เจอแลนด์มาร์คของที่นี่ นั่นก็คือไอ้เหี้ย โอ้เป็นการจีบแบบ วัยรุ่นนกยุง ที่คนตัวเมียจะไม่สัมภาษณ์หน่อย คุณชอบเขาไหม คุณหลงรักเขาไหมอ๋อ นิดหน่อยเนาะ พี่รำคาญไหมอยู่กับลิง แล้วรำคาญเนาะ ถ้ารำคาญอ้าปาก อ่ารำคาญรำคาญ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ คุณพี่ชื่ออะไรเอ่ย